เราจะได้ไม่ผิดทางใน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ยพระองค์ได้ตรัส แสดงถึงทุกข์เป็นอย่างไร สมุทัยเป็นอย่างไรนิโรธมรรคชี้แจงไว้ให้เข้าใจ ทั้งหมด ว่าทุกขสัจจะนั้นคืออะไรอะไรเป็นทุกข์ ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์เราก็พิจารณาดูจริงไหมความเกิด ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ จะนั่งจะลุกจะกินจะถ่ายมัน มันลำบากไปหมด มรณะปิทุกขังความตายก็เป็นทุกข์โสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสอุปายาสาปิทุกขาความโศก ความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ ยัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ แต่ทุกข์จริงๆพระองค์ก็เน้นลงไปว่าอุปาทานขันธ์ นี่คือตัวอันนี้เป็นตัวสภาวะเป็นตัวปรมัตถธรรม เป็นตัวสัจธรรมจริงๆนะ ก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณฉะนั้น ใน กิจญาณท่านแสดงว่าทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ การปฏิบัติเราก็ต้องกำหนดรู้ทุกข์ ท่านให้ทำปริญญานะเราต้องทำปริญญา ปริญญาตรีโทเอกเนี่ยนะ ตั้งแต่ญาตปริญญาทำปริญญาขั้นรู้จัก รู้จักไหมลักษณะของรูปของนามซึ่งเป็นตัวทุกขสัจจะ ระลึกรู้ให้มันตรงลักษณะของความเย็นความร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงในขั้นรู้จักขั้นพิจารณาก็พิจารณาลงไปเมื่อกำหนดได้ตรงแล้วก็จะพิจารณาถึงความ จริงของเขาว่าเขาเปลี่ยนแปลง เขาเกิดดับ เขาบังคับไม่ได้เขาไม่ใช่ตัวตน ที่ตนเองเพราะนั้น การจะพ้นทุกข์การจะเข้าถึงความดับทุกข์เนี่ย จะต้องกำหนดรู้ที่ตนเอง รู้เข้ามาที่รูปที่นามที่กายที่ใจ จักขุสัมผัสเที่ยงหรือไม่เที่ยง การผัสสะทางตา คือการประชุมสามสิ่ง มีประสาทตา มีสีมากระทบตา มีการเห็นเกิดขึ้นนี่เรียกว่าเกิดการผัสสะขึ้น เกิดการกระทบอารมณ์ขึ้น เที่ยงหรือไม่เที่ยง โสตสัมผัส การสัมผัสทางหู ฆานะสัมผัส เกิดการผัสสะทาง จมูก ชิวหาสัมผัส เกิดการผัสสะทางลิ้นกายสัมผัส เกิดการผัสสะทางกาย มโนสัมผัส เกิดการผัสสะทางใจ จะเห็นว่าการผัสสะเนี่ยมันก็ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย มันมีสิ่งประกอบกันอยู่ เมื่อเหตุปัจจัยมันหมดลง มันก็ดับลงหมดไป ฉะนั้น ปัญญาของผู้ที่รู้ธรรม ท่านจึง เห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันเกิดมันดับไปตามเหตุตามปัจจัย ท่านจึงเปล่งออกมาว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็มีความดับไปโดยธรรมดา ธรรมดาอย่างไร คือมันต้องเป็นอย่างนั้น ไอ้ความไม่เที่ยงความเกิดดับเนี่ยมันจะให้เป็นอย่างอื่นไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่า เหตุ ปัจจัย เหตุและปัจจัยที่เป็นตัวทำให้เกิดเนี่ยทำให้ผลเกิด ตัวมาเหตุมันก็ไม่เที่ยง มันก็ดับเหมือนกัน ตัวปัจจัยก็ไม่เที่ยงต้องดับเหมือนกัน ไอ้ตัวผลจะไม่ดับได้ไง มันก็ต้องดับ ดับหมดไป เปลี่ยนแปลงไป ดับไปตามเหตุปัจจัย นั้น มันจึงเป็นธรรมดาอย่างนี้ คนที่รู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้ จิตปล่อยวางได้ จิตก็จึงไม่ยึดไม่ทุกข์ไม่ทุกข์กับสิ่งที่ไม่เที่ยง อย่างปุถุชนเรา เราทุกข์เพราะเราไปยึด นะเราไปยึดถือสังขาร จะให้มันเป็นของเที่ยง จะให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พอมันไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ปรารถนามันก็ทุกข์ นะถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติเราก็กำหนดพิจารณาดู เวทนาที่เกิดขึ้น ความรู้สึกเสวยทางกายทางใจ มันเปลี่ยนแปลงไหม อย่างที่เวลาเราปฏิบัติเนี่ย เราระลึกให้มันตรงให้มันจดสภาวะคือความรู้สึกที่ปรากฏทางกายทางใจ แล้วก็สังเกตพิจารณาความเปลี่ยนแปลงของมัน อย่างบางคนปฏิบัติไปแล้วมันนิ่งมันว่างไปหมดเนี่ย เราเรามาพิจารณาสังเกตความเปลี่ยนแปลงดูในความนิ่งในความว่างแล้วก็จะพบ สภาวะ เจอสภาวะที่เปลี่ยนแปลงอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่เป็น เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งสำหรับการนั่งกรรมฐานการยืนกรรมฐานเดินกรรมฐาน ก็ตาม ถ้าเรา ดูความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะนั่งไปได้นาน นั่งไปได้เรื่อยๆอีกประการหนึ่งคนที่นั่งปฏิบัติแล้วก็เกิดความปวด ก็ไปทนไม่ไหวปวดขาปวดหลัง ใจก็ไปมุ่งอยู่ว่าเมื่อไหร่จะหายปวด มันก็เลยเบื่อมันก็นั่งไปไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องทำใจใหม่คืออย่าไป อย่าไปยินดียินร้าย อย่าไป คอยระแวงระวังตรงที่ปวด ตั้งสติมาดูมาดูเช่นเรากำหนดลมหายใจแล้วก็ดูลมหายใจไว้หรือกำหนดหน้าท้องก็ดูหน้าท้อง แล้วก็ดูจิตไว้กำหนดรู้เท่าทันต่อจิตรักษาจิตให้วางให้เฉยให้ปกติ ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออกเราสังเกตความเปลี่ยนแปลงอยู่ จิตมันก็มีมีอารมณ์ให้ให้รับรู้ทำงานเรื่อยๆไป นั้น สิ่งที่พระองค์ทรงแสดงทางสายกลางกับพระปัญจวัคคีย์ก็คือองค์มรรคแปด ในมรรคสัจจะเนี่ยองค์ธรรมก็คือองค์มรรคแปด อันประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะดำริชอบสัมมา วาจาเจรจาชอบสัมมากัมมันตะทำการงานชอบสัมมาวายามะ อาชีพชอบ สัมมาวายามะเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบในความเห็นชอบก็คือความเห็นที่ถูกต้อง ก็คือการเห็นอยู่ รู้เห็นกำหนดรู้เห็นในอริยสัจจะ เห็นทุกข์โดยความเป็นทุกข์ นะกำหนด รู้เห็นทุกข์ นะ โดยทำความเข้าไปรู้ลักษณะของรูปของนามซึ่งเป็นก้อนทุกข์อยู่เนี่ย นี่เป็นความเห็นชอบอยู่ สัมมา สังกัปปะดำริชอบ ก็ดำริในการออกจากกามดำริในการ ไม่เบียดเบียนไม่พยาบาท การเว้นจากวจีทุจริต สี่ไม่พูดส่อไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดหยาบคายไม่พูดเพ้อเจ้อ ก็ถือว่าเป็นสัมมาวาจา การงานก็ชอบอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม อาชีพก็ไม่เกี่ยวกับกายทุจริตวาจาทุจริต ก็เป็นศีลอยู่ สัมมาวายามะเพียรชอบก็ประกอบกันอยู่ สติสัมมาสติระลึกชอบก็ระลึกรู้อยู่ใน รูปนามหรือว่ากายเวทนาจิตธรรม สติจะต้องระลึก ให้ตรง เข้าไปสู่ สภาวะรูปธรรมนามธรรม แล้วก็สัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบก็เป็น จิตที่ตั้งมั่นปราศจากอกุศลธรรม หรือจนกระทั่งระดับของได้ฌานในระดับต่างๆฉะนั้นองค์มรรคแปดเนี่ยในขณะที่เจริญสติเนี่ยก็จะประกอบกันอยู่เมื่อองค์มรรคนี้เจริญขึ้นเจริญขึ้น ก็จะสามารถประหาร กิเลส ตัดตัณหาได้ เรียกว่าถึงขั้น ปหานกิจ คือปัญญาระดับ ตัดกิเลสได้ เพราะได้รู้แจ้งตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ต้อง อบรมนะ เมื่อเรารู้จักทางเดินเราก็ต้องเดินตามทางที่ถูกต้อง ตามคำสอนที่พระองค์ทรงตรัสไว้ เพื่อทำ ดวงตาเห็นธรรมทำปัญญาทำวิชาให้เกิดขึ้น ในขณะวิชาเกิดขึ้นก็เหมือนแสงสว่างที่เกิดขึ้น ก็เท่าทำลายอวิชชาความมืดความไม่รู้ให้หมดสิ้นไป นั้นอวิชชาถ้าเรายังมีอยู่ ก็มีกองทุกข์ตามมา จากการที่เราเวียนว่ายตายเกิดต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเนี่ย ก็เพราะว่าเรามียังมี กรรม มีกรรมก็เพราะเรา ยังมีกิเลสตัณหาอุปาทานที่เรามีกิเลสก็เพราะว่า เรามีอวิชชาความไม่รู้อยู่ ฉะนั้นเมื่อทำลายอวิชชาได้ก็ถึงความดับทุกข์ได้ พระองค์ได้ตรัสว่า อวิชชา ก็มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของอวิชชา ควรตอบว่า นิวรณ์ห้าคือกามฉันทะนิวรณ์ความกำหนัดยินดีในกาม พยาปาทานิวรณ์ความพยาบาทอาฆาตอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ถีนมิทธนิวรณ์ความหดหู่ท้อถอยวิจิกิจฉานิวรณ์ความสงสัย นิวรณ์เวลาเกิดขึ้นก็เป็นอาหารป้อนให้ความหลง ต่อต่อไป นิวรณ์ห้าเราก็กล่าวว่ามีอาหารไม่ได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า ควรตอบว่า ทุจริตสาม นะ กายทุจริตฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามวาจาทุจริตวจีทุจริตพูดเท็จส่อเสียดหยาบคายเพ้อเจ้อมโนทุจริตเพ่งเล็งจะเอาของเขามาเป็นของตนพยาบาทอาฆาตเห็นผิดจากทำนองของธรรมนี่เป็นอาหารของนิวรณ์ ทุจริตสามเราก็กล่าวว่ามีอาหารอะไรเป็นอาหารของทุจริตสามควรตอบว่าการไม่สำรวมอินทรีย์แม้การไม่สำรวมอินทรีย์เราก็กล่าวว่ามีอาหารอะไรเป็นอาหารของการไม่สำรวมอินทรีย์ควรตอบว่าการไม่มีสติสัมปชัญญะขาดการระลึกการรู้ตัว แม้การขาดสติสัมปชัญญะเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการขาดสติสัมปชัญญะ ควรตอบว่าการมนสิการโดยไม่แยบคาย แม้มนสิการโดยไม่แยบคายเราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของมนสิการโดยไม่แยบคาย ควรตอบว่าการไม่มีศรัทธา การไม่มีศรัทธาไม่มีความเชื่อเลื่อมใสในกรรมผลของกรรม ไม่เชื่อเลื่อมใสในคำสอนในความตรัสรู้ของพระผู้มีพระภาค มันก็คิดไม่เป็นคิดไม่ถูกพิจารณาไม่ถูก แม้การไม่การไม่มีศรัทธา เราก็กล่าวว่ามีอาหารมิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการไม่มีศรัทธา ควรตอบว่าการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม การไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ความเป็นจริงคำสั่งสอนที่พระองค์ตรัสไว้ แม้การไม่ได้ฟังพระสัทธรรมเราก็กล่าวว่ามีอาหาร มิได้กล่าวว่าไม่มีอาหาร อะไรเป็นอาหารของการไม่ได้ฟังพระสัทธรรม ควรตอบว่าการไม่ได้คบสัตบุรุษ คือไม่ได้ลบไม่คบคนดีคนมีศีลไม่ธรรม ไปคบ อสัตบุรุษ คนไม่ดีมันก็พาไปในทางไม่ดีไปฟังในสิ่งไม่ดี ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าการไม่คบสัตบุรุษที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่ได้ฟังธรรมบริบูรณ์ การไม่ได้ฟังธรรมที่บริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่มีศรัทธาบริบูรณ์ การไม่มีศรัทธาที่บริบูรณ์ย่อมยังให้ มนสิการโดยไม่แยบคายบริบูรณ์ มนสิการโดยไม่แยบคายบริบูรณ์ย่อมยังให้การไม่มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ การไม่มีสติสัมปชัญญะที่บริบูรณ์ย่อมทำให้การไม่สำรวมอินทรีย์บริบูรณ์ การไม่สำรวมอินทรีย์ที่บริบูรณ์ย่อมทำให้ ทุจริตสามบริบูรณ์ ทุจริตสามที่บริบูรณ์ย่อมทำให้ นิวรณ์ห้าบริบูรณ์ นิวรณ์ห้าที่บริบูรณ์ย่อมทำให้ อวิชชาบริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อวิชชามีอาหาร